นี่แต้มแรกนะครับ ครับเหยื่อที่ผมใช้วันนี้นะครับผมก็จะมีลำระเบิดนะครับผม ลำระเบิดแล้วก็ เป็นลำแชมป์นะครับผมลำแชมเปี้ยนเนี่ย จะใช้สองตัวนี้นะครับผมแล้วก็มีมะขวิดมะขวิดจะใช้น้อยนะครับผมใช้ประมาณครึ่งถุงอันนี้ก็ที่เหลือจาก อี พี ก่อนหน้านี้นะครับผม ก็ผสมหน้าหมายตกเลยนะครับผมถ้าเป็นหมายคลองนะครับ ผมก็จะใช้ประมาณนี้นะครับผม แต่ถ้าลง ลงหมายแม่น้ำก็จะใช้เป็นลำบ่มของผมเองนะครับก็จะมีกลิ่นแรงนะครับ วันนี้ก็ใช้สามตัวนี้นะครับผม เอามาตามลุ้นกันดูครับวันนี้ เดี๋ยวผสมเหยื่อกันก่อนครับที่ลงไปข้างหลังก็จะเป็น เหยื่อที่เหลือจาก อี พี ก่อนหน้านี้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมผสมอย่างละครึ่งถุงก่อนนะครับผมเพราะมีเวลาน้อยนะครับวันนี้ ตก ถึงน่าจะประมาณ สิบโมงครับประมาณนี้สิบโมงเช้าตอนนี้ก็หกโมงเช้านะครับผม ใช้อย่างละครึ่งไปก่อนนะครับ คนชอบเยอะสูตรสองก็ใช้นิดเดียวพอนะครับผมก็ กะกะเอานะครับผม เราใช้ไม่เยอะนะครับหมายคลอง แล้วก็ใช้น้ำที่หมายนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ใช้เป็นแบบนวลนิ่มหน่อยนะครับผม ประมาณนี้ครับ มาแล้วครับผม กำลังจะเปลี่ยนเหยื่ออีกคันนะครับ ปลานิลแต้มแรกนะครับ ไซส์สวยเลยนะครับ สี่นิ้วนะครับผม หกโมงห้านาทีครับตอนนี้ ส่วนตะกร้อผมใช้เป็นตะกร้อรีเวทนะครับผม สองเซนครึ่ง ก็ตะกร้อเล็กนะครับ อันนี้ปั้นเหยื่อไปแล้ว ตัวเบ็ดก็จินุ ศูนย์จุดแปด นะครับผม เม็ดโฟมก็ใช้เม็ดโฟมเล็กที่สุดนะครับผม อ๋อ เนี่ย เอาเม็ดเล็กๆเลยนะครับผม ปั้นเหยื่อก็ประมาณนี้ครับ ไม้หนึ่งแต้มครับผม ใสสวยๆนะครับผม แต้มนี้เป็นเหยื่อชุดใหม่นะครับ เพิ่งกำลังทยอยเปลี่ยนเหยื่อนะครับผม ครับ ปลาสร้อยก็มีอะไรเนี่ย ปลาสร้อยครับผม เก็บแต้มไปก่อนครับวันนี้ อีกหนึ่งแต้มครับผม ผมโดนหรือเปล่ามันสายมันนั่นนี่ป่ะนะ อันนี้ล่ะ สายเกี่ยวกัน สองคันแล้วนะครับผมไม่เห็นเลยครับน้าข้างแกเรียกนะครับผมนี่ครับ ไซส์สวยๆเลยครับตัวอ้วนนะครับผม วันนี้หนึ่งแต้มครับผม ตอนนี้เวลาแปดโมงนะครับผม แดดร้อนเลยครับเริ่มร้อนแล้วครับผมตอนนี้ มาแล้วครับผมปลานิลอีกหนึ่งแต้มครับ เอาเยอะเปิดเยอะ มาครับผมอีกหนึ่งแต้มครับนี่ครับผม วัดไม่อยู่ก็เยอะเลยครับวันนี้ แปดโมงสี่สิบนะครับตอนนี้ อีกหนึ่งแต้มครับผม ปลานิลครับ มาอีกหนึ่งแต้มครับผม กินตอนเผลอตลอดนะครับ อีกหนึ่งแต้มครับ ไซส์ได้อยู่นะครับ เกี่ยวกันมาครับเมื่อกี้ สวัสดีพี่ๆน้าๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับช่อง Tas Fishing นะครับผม ครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาลงหมายคลองเปรมกันอีกครั้งนะครับผม ช่วงนี้ก็มาบ่อยนะครับผม ก็เป็นหมายใกล้บ้านนะครับผม ขับรถแค่ประมาณสิบกิโลนะครับผม ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ กิโลนะครับผม วันนี้ผมก็มาลง หมายดังอีกหมายหนึ่งนะครับ ของคลองเปรมนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นหมายหน้าโรงปูนนะครับผม ตอนนี้ อีกห้านาที สิบโมงนะครับผม สิบโมงเช้า เก้าโมงห้าสิบห้านะครับ ตอนนี้ ก็เย็นนี้ต้องทำงานนะครับผม มีเวลาน้อย ก็เดี๋ยวผมจะทยอย เก็บคันแล้วนะครับผม ขอบคุณพี่ๆน้าๆและผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยครับผมช่วงเช้าปลากินดีนะครับผม ตั้งแต่ช่วงประมาณ หกโมงเกือบเกือบเจ็ดโมงครับผม ประมาณนี้นะครับผม ถึงประมาณเก้าโมงหน่อยๆครับ เพราะกำลังจะเก้าโมง เก้าโมงยี่สิบประมาณนี้ครับผม จนถึงเนี่ยจะสิบโมงแล้วนะครับผม ก็กินห่างตัวนะครับผม ก็เลยกลับดีกว่าครับผม เดี๋ยวว่างๆมีเวลาเดี๋ยวมาลองใหม่นะครับสำหรับหมายนี้ ก็ไปรับชมสภาพหน้าหมายนะครับผม แล้วก็ผลงานปลารวมกันครับวันนี้ ไปครับผม ก็เดี๋ยวผมจะเก็บคันที่หลังนะครับเผื่อจะมีแต้มมาส่งท้ายนะครับผม แต่ก็เงียบไปนานแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ลงหกคันนะครับผมหกคันเหมือนเดิม เหยื่อที่ใช้ก็ ช่วงต้นคลิปเลยนะครับผมก็ ง่ายๆสูตรง่ายๆนะครับเหยื่อ สภาพหน้าหมาย น้ำไหลหน่อยๆนะครับผม ประตูน้ำจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยครับประตูน้ำ อ๋อเลยประตูน้ำมาหน่อยเดียวนะครับจุดที่ผมลง ก็จะมีเป็น โกดังนะครับน่าจะเป็นโกดังสีแดงนี่อยู่นะครับผม อ๋อแดด แดดจัดดีเลยครับตอนนี้ แต่ก็มีร่มต้นไม้ให้นะครับผมนี่นะครับ จอดรถยนต์ได้สะดวกนะครับจุดนี้ก็จะ พื้นที่มีเยอะนะครับผม น้าก็นักตกปลาก็เยอะครับวันนี้น้าๆเขาลงกันเยอะเลยครับแถวยาวไปนู่นเลยครับผม ขนาดวันนี้เป็นวันธรรมดานะครับผม นี่ครับ กินห่างแต่ก็มีตัวมากินเรื่อยๆนะครับปลา ก็มีเวลาก็น่าน่ามานั่งทั้งวันครับผมหมายนี้ เอาประมาณนี้นะครับสภาพหน้าหมาย เดี๋ยวไปรับชมผลงานกันครับผม ครับนี่นะครับ ผลงานปลารวม ก็ ถือว่าผ่านนะครับผมกับเวลา สี่ชั่วโมงครับประมาณนี้ ไซส์สวยๆตัวอ้วนเลยนะครับปลานิล ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะปลาตะเพียนแล้วก็มีปลาสร้อยด้วยเดี๋ยวผมจะปล่อยไปนะครับผม เนี่ย มีกระแห่ด้วยนะครับ แต่ส่วนมากก็เป็นปลานิลนะครับน่าจะสิบกว่าแต้มนะครับปลานิลไซส์ดีๆเลยครับ ก็เดี๋ยว ปล่อยปลาเล็กไปนะครับผมเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายนะครับนี่ครับ ผลงานปลารวมนะครับผม ครับก็ประมาณนี้นะครับผมผลงานปลารวมก็ถือว่าพอได้กับข้าวสองสามมื้ออยู่นะครับ ก็พิกัดหมายเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผมถ้าท่านผู้ชมท่านไหนสนใจจะมานะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมคลิปหน้าผมจะไปตกปลาที่ไหนก็อย่าลืมคอยติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม